น้องแมวแก้มยุยๆแบบนี้คืออ้วนไหมมีวิธีเช็คยังไง ติดตามได้ในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอมิงค่ะกับน้องยูกิโวยวายใหญ่เลย ในปัจจุบันนะคะ คนนิยมเลี้ยงแมวค่ะ ให้มีลักษณะอวบอ้วน เพราะว่าลักษณะของแมวที่อวบอ้วนนะคะ ก็จะมีความน่าเอ็นดูค่ะ รวมถึงน้องแมวนะคะ ที่มีการทำหมันก็จะมีทำหมันก็จะมี <laughs> สวบไปแล้วสวบไปแล้ว นอกจากนี้ยังมีแมวที่ทำหมันนะคะ จะทำให้ฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับ activity ลดลงทำให้น้องแมวอาจจะมีกิจกรรมลดลงหรือว่านอนมากขึ้นค่ะ โดยน้องแมวส่วนใหญ่นะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ราวๆ สี่ถึงห้า กิโลกรัมค่ะ ในพันธุ์ Domestic Shorthair ทั่วไปค่ะ โดยพันธุ์อื่นนะคะ ก็จะมีน้ำหนักแตกต่างกันตามสายพันธุ์ค่ะ โดยน้องแมวที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์นะคะ หรืออวบอ้วนเกินไปก็จะเกิดโรคได้คล้ายคลึงกับคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนของโรคเบาหวาน โรคเกี่ยวข้องกับระบบข้อต่อหรือโรคปัญหาทางเดินปัสสาวะค่ะ โดยวันนี้นะคะ หมอก็จะมาสอนวิธีการดูค่ะว่าน้ำหนักของน้องเนี่ยเกินเกณฑ์หรืออ้วนเกินไปหรือเปล่านะคะ อย่างแรกก็ต้องใช้ตาดูค่ะ ดูว่าน้องเนี่ยมองจากด้านบนนะคะ จะเห็นน้องแมวว่าน้องแมวมีส่วนเว้าส่วนโค้งหรือเปล่า ดูที่บริเวณเอวค่ะ ถ้าเอวของน้องแมวยังมีส่วนเว้าส่วนโค้งเนี่ยแสดงว่าน้ำหนักยังอยู่ในเกณฑ์เหมาะสมค่ะ นอกจากนี้นะคะต้องดูประกอบการจับคลำค่ะ ซึ่งการจับคลำนะคะ ก็จะจับที่บริเวณซี่โครงของน้องค่ะ ถ้าสมมุติว่าใช้นิ้วมือกดลงไปเล็กๆค่ะแล้วเจอซี่โครงอันนี้แสดงว่ายังอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ดูบริเวณที่สันหลังค่ะ ก็คือกระดูกสันหลังของน้องค่ะ ก็คือควรที่จะจับได้ถึงตัวกระดูกสันหลังด้วยค่ะ ถ้าน้องแมวที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์หรืออ้วนนะคะ ก็จะจับคลำในส่วนของสองอย่างนี้ได้ยากค่ะ แล้วก็จะมีไขมันสะสมบริเวณคอ ช่องท้อง ช่องอกได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ เราควรที่จะมีการทำกิจกรรมค่ะ ร่วมกับน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นไม้ตกแมว หรือใช้คอนโดแมวค่ะ เพื่อให้น้องแมวได้สามารถใช้ activity ได้อย่างเต็มที่ค่ะ แล้วในส่วนประกอบของอาหารนะคะ ควรมีตัวของ L-Carnitine ค่ะ เพื่อช่วยทำให้รูปร่างของน้องนะคะ สมส่วนค่ะ แล้วก็ fit and firm สมวัยนะคะ สุขภาพดีค่ะ